วันนี้จะมาจัดอะไรคะ
หลังกินอาหารเสร็จเรียบร้อยพวกข้าวอะไรเราก็จะกินโปรตีน
ทำไมต้องแช่อะคะ
ตามเข้าไปอ่าแช่ คือเพื่อให้มันนิ่มอร่อยอ่าอันนี้แช่ได้ที่แล้วอันนี้แช่ประมาณสัก
คืออะไรคะเนี่ย
ห้านาทีแล้วอ่าเป็น snack ถั่วงาธัญพืชรวมนี่ก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
อันนี้จะกินง่ายไม่มีแบบแข็งปากแข็งอะไรเลย
อืม
ก็จะมากินกับแบบเนยถั่ว ช่วงนี้แบบต้องต้องกินเนยถั่วเป็นประจำ โดยเฉพาะเนยถั่วลิสงเนี่ย เพราะว่ามันให้ปริมาณของเอ่อซิงค์เนี่ยสูง มันช่วยอะไรรู้ป่ะ ช่วยให้แก่ช้าลง เพราะว่ามันจะทำให้ฮอร์โมนเพศของเราแบบคงสภาพได้ดี
อืม เหรอ
อือหือ อร่อยมาก อันนี้เป็นถั่วกวน จะกวนไว้
ตัวอะไรกวน
กวนไว้ตอนค่ำกวนง่ายมากเลย เพราะเรามีไอ้ผงถั่วสำเร็จของเรา มีผงถั่วอ่านพรัตน์ถั่วเก้าชนิด แล้วก็ผงถั่วแดงอสุจิเอารวมกันเลย
อืม
นี่นะกวนมาใส่นมธัญพืช แต่งหวานแต่งเค็มแต่งอะไรแต่งไป
อืม อืม
กวนมาเสร็จเรียบร้อย นี่เอามากินกับตัวนี้ อืม มันแบบเด็ดมาก อือหือ เด็ดๆทั้งนั้น
อืม
นี่ มันหวานญี่ปุ่น ถ้าหัวใหญ่ๆเราก็จะหั่นให้มันประมาณหนึ่งเซนอ่ะ แล้วเอาไปนึ่งหรืออบก็ได้ วันนี้อยากกินอบนะวันนี้อยากกินอบแล้วก็อบนะกินกับงาดำบ้าง อืม นี่ครีมงาดำ อือหือแจ่มอร่อยมาก
เป็นไงมันหวานไหม
อืม อร่อย